จัดให้นะคะโปร 1199 เท่านั้นนะคะ กับโปรเซต3เซตแบบนี้นะคะ S1 มือสอดนะคะ S2 มือสอดแล้วก็ S3 นะคะ เป็นกำคอไม้สาทรเดี๋ยววันนี้เราจะไป test ให้ดูเลยนะคะ กับชุดนี้นะคะ เป็นชุดหนึ่งระบบแล้วก็ของแถมครบชุดเลย ว่าตัวนี้นะคะจะมีประสิทธิภาพการทำงานยังไงบ้าง ไปดูเลย นี่อ้อมเอากำคอแล้วกันนะ ชอบถนัดกำคอ ไป เดี๋ยว tester อีกคนนึงจะเอามือสอด ตอนนี้เราจะมาเป็นพลซุ่มนะคะ ลุย อันดับแรกนะคะ เราก็เคลียร์สายให้เรียบร้อยนะ สำหรับมือใหม่นะคะ สายมันจะอยู่นอกรางแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ ขึ้นยาง
Nope.
พร้อมแล้ว ไป คนละตัวเลยนะคะวันนี้ สายวิ่งแล้วนะคะโดนแล้วนี้ เรียบร้อย รอแล้วนะ <laughs> โอ้ยตึงมือนะคะตัวนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าปลาอะไร ได้แสบมืออะบอกเลย โอ้ เรียบร้อย
ว้าว
เรียบร้อยนะคะ ปลาสวายว่าแล้ว นี่ 1199 เดี๋ยวรอ tester นะคะยังไม่ได้เลยเราได้แล้ว
โดน เฮ้ย โอ้โดนสักที